シャールのお兄さんが看病して。無事でいられますように。
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านก็เจอกับผมในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เราทำการพยายามจะหนีออกจากรีโทได้นะฮะ ซึ่งเราได้จะมากับสินค้านั่นเองเนาะ งั้นเราก็เริ่มดีกว่า ซึ่ง part ที่แล้วคือแบบ เจอเสียงแบบว่าไงเดียพากเสียงเยอะมากเจ็บคอเลยฮะ เรียบร้อยคอเกือบพัง โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อ่าผมคิดว่านะผมต้องเปลี่ยนตัวละครนะเพราะว่าถ้าผมเล่นทีมเนี้ย damage ผมจะไม่พอ เพราะว่าในส่วนของตัวโรมีนเนี่ยผมไม่ได้ปั้นเท่าไหร่ไง อาจจะต้องเอาหูเต่ากลับมาใช้เหมือนเดิมเนาะ
あー、やっと私の出番。
โอเคมาหูเต่ากลับมาละ
お下がりください、お嬢様。
คุณหนูถอยไปก่อนให้พวกเราจัดการเองไม่มีบทให้พวกนายออกโรงแล้วล่ะ
ここは私どもが。
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรออาจจะจริงงั้นนะเอ้ยพวกนายจะไปไหนกัน
水面に映るのです。運命よ、ここにいでよ。さよなら。
โอเคตายเดี๋ยวโอ้ยมีตัวยังไม่ตายหนึ่งตัว
よっ、おい、はっ、た、おい、行こう、よっ。
ตกน้ำไปซะตกน้ำไป
これでも食らえ。
ตกเลยเนี่ยฮัลโหลอันนี้ได้อะไรอ่ะไปหนึ่งนะเอาไว้ก่อนอ๋อบอลลูนจะพังหรือเปล่าไม่รู้แต่เก็บรอเก็บแร่ไว้หนึ่งนะออกมาสำรวจครั้งแรกโอ้
おい、
ทำไมการสำรวจนั่นมัน monster นี่ไม่ต้องคุ้มครองคุณ
迎撃用意。いや、お嬢様を守るのが優先だ。
ここはオイラたちに任せろ。
โอ้ อ่าไม่ต้องคุ้มกันคุณหนูแล้วเหรอใจร้ายไปเปล่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณนะ
両言の蝶。
ไม่ตายเพราะว่าไม่ได้ skill E ใส่
行こ
เฮ้ยมัน lag อะ map ใหม่มัน lag จังอะ
う。よっ、おった。戻れ。
อ่า
ボンボン爆弾。
เฮ้ยเขาแค่ป่ะอันนี้ไปกินอันนี้ไปกินอันนี้ไปกินโอเคโอเคโอเคนั่น monster สินะ
なんなな。
ฮิลโชอันนี้คืออะไรอ่ะนั่นนะอ๋อซีกราส
危ない。また攻撃が来る。
โจมตีอีกแล้วเหรอ
千里様、私のそばに。
นี่มันอะไรเอ้ยซามูไรเด้อซามูไรโอ้ใจเย็นนะพี่ชายเป็นหนึ่งนะ
水中玄関。運命には逆らいません。いってらっしゃい。
อ๋อโอ้ยซามูไรถึกมากเลย
おい。
เหมือนเป็นบรอสสึเอ้ยบอลลูนจะพังไม่ดีบอลลูนจะพังไม่ได้นะ
生成ルテン。
ตู้มตายซะ เจอไฟต้องดับไฟ อ๋อ <laughs> ของ drop เหรอ ไม่ drop ไม่ drop ด้วย ใจร้ายจัง เอ้ย ของ drop ตัวนู้นยังไม่ได้เก็บเลย
前方にある村で少し休めるでしょう。
อืมหมู่บ้านข้างหน้าสามารถแวะพักได้ครู่หนึ่ง คุณหนูเป็นไงบ้าง
お嬢様、
แล้วควันก็ขึ้นอย่างนี้เลยนะ
大丈夫ですか？
โอ้โห
はい。
เดือดจริงๆ part นี้เปิดมาเดือดเลย
ここまで来ればもう大丈夫です。
ถึงที่นี่ก็โอเคแล้วแหละ
旅人さん、
ทางนั้นเป็นทางไปยังเกาะ
あそこが鳴神島へ続く道です。
นารุกามิเนาะ โอเค
天領奉行から
ในจดหมายของฉันมีเขียนไว้ว่าขอให้คามาจิให้ทาง
稲妻全土で通用する通行証を特別に発行するよう
สำนัก
鎌地さんに手紙で頼んであります。
เทริโอออกใบรับรองการเดินทางทางของทิ้ง
お礼として受け取ってください。
Inasuma ให้แก่พวกเธอเป็นกรณีพิเศษถือเป็นการขอบคุณ อ๋อ
お
นี่ขอบคุณมากเลย
嬢様？
อ๋อ
やっぱりそういうことだったのか。
เฮ้ยนึกไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้จริงๆ ฉันคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนี้แต่ว่า
こんなことだろうとは思っていたが、
ชินโนโจ
新之丞お前。
แกกับ
いや、
ไม่มีทาง
それはない。
คุณหนูต้องมีเจตนาอย่างอื่นแน่ๆ
お嬢様はきっと考えあってのことだ。
จริงไหม อีกอย่างนะคุณหนู เรื่องคามาจิที่คุณหนูพูดถึงก็หมายถึง
ですよね、お嬢様。その、お嬢様がおっしゃっていた、か。
もう隠す必要はありません。
ก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังนี่นะ
私の意中の人です。
เขาคือคนที่อยู่ในใจของฉันน่ะ อ๋อ
意中の
คนที่อยู่ในใจ
人。おいおい、嘘だろ。
ไม่จริงใช่ไหม
新之丞お前まさか。
ชินโจหรือว่าแก โอ้ไม่นะ
い、いや、な、なんでもない。
<laughs> ไม่ ฉันก็แค่ถามไปอย่างนั้นแหละฉันจะไปฝันแบบนั้นได้ยังไง
な、な、なんとなく聞いてみただけだよ。俺がそんな夢みたいなこと、お、
อ๋อ
思ってるわけ。
<laughs>
二人とも心配しないでください。
สงสาร ทั้งสองคนไม่ต้องกังวลไป เรื่องนี้ขอให้เธอทั้งสอง
このことは何も知らないことにしておけば問題ありません。
ทำเหมือนกับว่าไม่เคยเกิดขึ้น หากว่าท่านพ่อลงโทษฉันจะรับ
もし父上が咎めても、
รับผิดคนเดียว
私が全責任を負います。
อ๋อ
そうするしかありませんね。
คงทำได้เพียงเท่านี้ งั้นก็เอาตามที่คุณหนูว่าแล้วกัน
わかりました、お嬢様。
でも千里さん、
แต่ว่าคุณหนูชิซาโตะ
もし本当にバレたら
ถ้าหากถูกจับได้จะเป็นยังไง
どうするんだ？大丈夫です。
ไม่เป็นไรหรอก ท่านพ่อ
父上は小さい頃から私を可愛がっています。
โอ๋ฉันมาตั้งแต่เล็กๆแล้วล่ะ อย่างมากฉันก็แค่ถูกสั่งให้อดอาหารครึ่งวันอะไรทำนองนั้นไม่ต้องกังวลไปหรอก
ひどくても食事を半日抜きにされるだけでしょう。
อุ๊ย ครึ่งวันเลยเหรอ
ご心配なさらないでください。あのじいさんに
คนอย่างตาลุงคนนั้นก็มีมุมแบบนี้เหมือนกันเหรอเนี่ยเอาเถอะ
そんな一面があったとは。では、お二人ともお気をつけて。
ขอให้ทั้งสองคนระวังตัวด้วยถ้าโชคชะตาเป็นใจ
またいつかお会いしましょう。
เราคงได้พบกันอีก อืม อืม ลาก่อนนะ คุณหนูชิซาโตะซัง โอเค ชะ
ほら、さっさと貨物を運ぶぞ。
ไปสิไปส่งของต่อ มัวแต่เหม่ออะไรกันอยู่ล่ะ
何を塞ぎ込んでんだ。
อ๋อ <laughs> เสียใจ <laughs> ไม่ลางนะ ไม่ลาง เย้ พรแห่งซากุระศักดิ์สิทธิ์ มอบอิโตซีรีส์ให้กับบลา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 สักอย่าง อ่านไม่ทัน โอ้ My god เออไหน
これで自由
ในที่สุดก็ได้เป็นอิสระแล้ว
だ。
เย้ อิสระที่แท้ทรู
そろそろ
ถึงเวลาที่ต้องไปหาโทมะได้แล้วล่ะดามัสจำได้ว่าเจ้าหมานั้นอยู่ที่โรงน้ำชา
トーマのやつを探しに行こうぜ。確かこもれ茶屋だったよな。
คาโมเระอ๋อ ก่อนอื่นนะฮะ เราได้อิสระเราต้องทำการสำรวจ ผมบอกเลย part นี้เราต้องสำรวจนะ quest quest เราไม่รู้จักแล้วตอนนี้เหนื่อยพอกับ quest ละ <laughs> เจ็บคอมาก เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องจุดไฟ โอเค อันนี้คือต้นไม้อะไรอ่ะ เรียกเอริกโตกรานุม อะไรอ่ะ ทำอะไรได้อ่ะ
ランララン。
อันนี้ผมเล่นสดๆเลยนะเนี่ยผมไม่รู้เลย เอริกโตกรานุมทำอะไรได้อะ แล้วก็เรียกอะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ กด G เพื่อเรียนรู้ อืม เรียนรู้ Thunder Sphere สิ่งประหลาดที่มีชื่อว่า Thunder Sphere นั้นพบได้ทั่วไปใน Inasuma ผู้ที่มีพลังแห่งธาตุไฟฟ้าหรือผู้ที่ได้รับการโปรดปรานใน Inasuma สามารถใช้มันเพื่อเคลื่อนที่ได้ว่องไวดุจสายฟ้า หากตัวละครที่อยู่ในรัศมีใกล้เคียงครอบครองเอเล็กโตกานุมหรือติดสถานะไฟฟ้าจะสามารถเคลื่อนที่ไปยัง Thunder Sphere ด้วยความเร็วสูง เอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เคลื่อนที่ไปยัง อะ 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 อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เคลื่อนที่ยังไงอ่ะ กด T อ๋อ แล้วก็กด T อ๋อ เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วเราก็ไปเก็บเอเล็กโตคูรัสต่อ เฮ้ยเจ๋งว่ะ อ๋อ มาเล่นอย่างนี้ อย่างนี้นี่เอง
諸行無常。
เอาใหม่ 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 สนุก สนุก โอ้โอ้ what the แล้วทำไงอ่ะ เอ๊ะอย่าบอกเราต้องเก็บไหม ทำได้ปะ ถ้าเราทำอย่างนี้ มีอันนี้ อ๋อ เข้าได้เลย อ๋อ เราได้ Special Sakura Bloom แล้ว อันนี้เอาไว้อัพตัวละคร อายากะ ซึ่งเราไม่มีเนาะ อันนี้ทำอะไรได้อีก ทำลายได้ปะ ไม่ได้ เดี๋ยวลองเก็บมาอีกรอบนึงนะ ทำอะไรได้อะ
うん。
ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
や。
หมดแล้ว จบแล้ว หมดแล้วจบแล้ว
よ、はあ。
นี่คือการสำรวจครั้งยิ่งใหญ่นะฮะ Oh my god น่าสนใจว่ะ แบบใหม่ Inasuma มีอะไร เอ้ย นั่น quest เหรอ อย่าบอกมี quest เพิ่มอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากทำ quest นะฮะ เหนื่อยเจ็บคอใช่ไหม นั่นไง แจ้งเตือนใหญ่เลย เฮ้ย จิ้งจอก จิ้งจอก เดี๋ยวเราต้องเก็บของอัพอัพให้ให้น้องโอ้มี quest ได้อีกแล้ว นั่นก็ quest นั่นก็ quest โอ้โห ขยัน quest รับมาก่อนก็ได้ อันนี้ปูใหม่วะเนี่ย ไม่ใช่ซันอันนี้แล้ววะ เป็น crab เหมือนเดิม มันก็คือ crab อะ ไม่ได้จะอ๋อแล้วเราก็ขึ้นไปด้านบนได้ใช่ไหม โบบะ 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 อ๋อ แล้วก็บินขึ้นไป โอเค สนุกอยู่ สนุกอยู่ เดี๋ยวขอทำให้มันหายกระตุกก่อนนะ กระตุกเกิน ซึ่งตอนนี้เราก็สามารถออกไปสำรวจได้หมดแล้ว อันนี้กล่องอะไรนะ นารุก็มีไอซ์แลนด์ Inasuma โอ้อะไรเนี่ย เยอะมาก คือเราต้องไปตรงนี้ใช่ไหม เอาไว้ก่อนแล้วกัน แน่นอนว่าเราต้องไปสำรวจให้หมดเลยเนี่ย หมดเลยเนี่ย เยอะมาก <laughs> บอกเลย วันเดียวไม่หมด เล่นได้ยาวอ่ะ โอ้โห แล้วผมเพิ่งเริ่มต้นในการเล่นในครั้งนี้ บ้าไปแล้ว <laughs> บอกเลย มียาว อ๋อ พันนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย รู้สึกมีอะไรแบบให้เล่นเยอะเลย เหมือนเป็นคนหลงทางตอนเนี้ย แบบเยอะไปหมดเลย อืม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  นี่ อุ้ย นี่ไง นี่ ไป ตัดตะดา ตัดตะดา โอเค
運命よ、水面に映るのです。
อันนี้ โอ้ พวกมอนพวกนี้ก็น่าจะอึดขึ้นนิดนึง ที่ได้เจอตอนระหว่างทางเนาะ
ゆっ。
โอ้ ไฟฟ้า ไฟฟ้า โอ้ มีอะไรเนี่ย โอ้ โอ้ โดนอะไรเนี่ย ไม่รู้ skill มาก่อนเลย นี่มันพวกสมารุ ว่าไอ้ซามูไรนี่หว่า
運命の虚栄。
ซามารุยคืออะไร โอ้ มันดูเก่งขึ้นนิดนึง โอ้ โอ้ ใจเย็น มันเก่งจังวะ
戻れ。は。ふっ。水中。
โอ้ ใจเย็นครับพี่ชาย ใจเย็นครับพี่ชาย ใจเย็นเด้อ ใจเย็น จุดนี้แหละ ใช้ได้
運命よ、ここにいでよ。
มันไม่ลอยด้วยนะ ตัวอ้วนๆไอ้พวกเนี้ย ตัวใหญ่ๆ ไม่ ไม่ลอย เป็นซามูไร
よっ。
ตัวใหญ่
ほい。
ตายยากจริงๆเลยพวกนี้ อืม มีสองตัวซะด้วย จะสู้ยังไงดีเนี่ย อืม ตายยากกันจริงๆ ซามูไร ตัวเล็กก็ตายง่ายนะ แต่ว่าตัวใหญ่ตายยากอยู่ สงสัยต้องอันนี้แล้วแหละ ไปปั้นตัวละครเพิ่ม ไม่งั้นจะลำบากใน Inasuma แน่ๆเลย เริ่มแรกปั้นให้แบบว่ามันพออยู่ทูๆไทยๆไป เจอ Inasuma เข้าไป โอ้โห ยากขึ้นเยอะ อืม อุ้ย กล่องใหญ่ได้สิบไพมอนเจ็บเลย เอ๊ะ อันนี้คืออะไรอีกเนี่ย เยอะไปหมดเลย อันนี้คือทำอะไรได้ เดินผ่านได้ปะ เดินผ่านได้ อะไรอ่ะ ไม่เห็นเข้าใจเลย รีเลย์ศัตรู อ่ากด G ครับรออะไร <coughs> การนำไฟฟ้าในบางสถานที่คุณจะพบกับกลไกต่างๆที่ประกอบร่างกันอย่างลึกลับ เอ่อ Discharge Stone และ Cumulation Stone กลไกตัวแรกจะปล่อยกระแสไฟฟ้าที่ไม่เป็นอันตรายใส่ตัวละครและมอนสเตอร์ที่ติดสถานะไฟฟ้า กลไกตัวที่สองจะดูดซับกระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจาก Discharge Stone บางครั้งคุณจะพบ Relay Stone ซึ่งสามารถทำให้กระแสไฟฟ้าที่ปล่อยออกมาจาก Discharge Stone เกิดการนำไฟฟ้าได้ การนำไฟฟ้าความแตกต่างเล็กน้อยของ Cumulation Stone อาจทำให้เกิด ทำให้กระแสไฟฟ้าที่มันต้องการใช้แตกต่างกันไป แล้วมันทำอะไรได้อะฮัลโหล เอ้า ไม่บอกอีก แล้วเราทำอะไรได้ อ๋อ อะไรอะ อ๋อ เราสามารถวางกลับได้ป่าวะ ไม่ได้ แล้วนั่นคือลูกบอลอะไร จะโดนไฟดูด โอ้ อะไรอะ อะ อะไรอะ อะ อะไรอะ เราต้องทำอะไรอะ โยงไปไหนอะ เอ้า ไม่รู้ เออ what อ่า แล้วไงต่อ เออ ไปนู่นแล้ว อ้าว what เอ้า เอ๊ะ อ่ะ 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 ได้กล่องเฉย ฮะ มันดูดเราได้ด้วยเหรอ ขอลอง โอ้ โอ้ ไม่เอา ไม่เอา เปิดกล่องกัน เปิดกล่องกัน เปิดกล่องก่อนแล้วกัน จะได้ไม่พลาดกล่อง <laughs> เล่น เล่นแบบงงๆเลย โดนไฟดูด แล้วทำอะไรได้อีกอะ ไม่มีแล้วนี่ หมดแล้ว จบแล้ว นั่น โอ้ย เยอะไปหมดเลย งง โอ๊ย นั่นกล้อง <laughs> พาร์ทนี้เป็นอะไรที่แบบงงไปหมดเลยอะ <laughs> เยอะเกิน เปิดใหม่ แปลกใหม่เกิน นี่กล่องใหญ่นี่หว่า ได้สิบไพมอนเจม
運命よ、水面に映るのです。
อ๋อ มอนพวกนี้มันไม่ค่อยเก่ง
ブンブン爆弾。
เจอบ่อยละตัวพวกนี้ เรายังพอรู้สกิลมันอยู่ อันนี้ตายง่ายอยู่ โอเค ขออนุญาตไปศึกษา skill กันก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่แบบว่าเรียนรู้อะไรเยอะแยะหมดเลยแล้วกัน โอเค ไป
Two thousand years later.
อืม ทุกคนครับ <laughs> เห็นสิ่งนี้ไหม <laughs> ดูดิเขาแบบว่ากำลังสวีทกันเลยอะ แน่นอนครับคนของผมต้องไปรบกวนเขาให้ได้
運命の虚栄。
ไม่ยอม ไม่ยอมหรอก เอ้ยวางไปแล้ว ไม่นะ อยู่ด้วยกันก่อน อ๋อ
これが運命です。
ได้ละ
き、さよなら。
อืม เราโดนสองตัว เราจะต้องรบกวน
行こう。
ไม่ยอม ไม่ยอม
おい、よっ。
เราไม่ยอมหรอก
よいしょ。ボンボン爆弾。
อืม
ふ、いけ。ふ。
โดนแช่แข็ง โอเค ได้อยู่ สุดได้อยู่
やっ。水中原岩。なに？
โอ้ โอ้ย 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 โอ้ย
いってらっしゃい。
อืม ไออัน อันติแบบไม่เช็คหมดนะ
お、よっ。
ติดจริงๆเลย โอเค โบ๊ะ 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 เรียบร้อยครับ
必ず訪れる。
อืม <laughs> ความคิดชั่วร้าย <laughs> ดวลดาบ
運命よ、水面に映るのです。
นี่ไม่ใช่การดวลหรอกนะ เดี๋ยว โอเคได้ damage ละ
これが運命です。
โอ้ ดวลดาบเหรอ
両言の蝶。
ดวลดาบเหรอ
お、ほい。
ดวลดาบเหรอ
よっ、行こう。
อันนี้ดวลดาบเปล่า นับว่าการดวลดาบเปล่า <laughs> เนี่ยน่ะเหรอ การดวลดาบที่สูสี
チャールのお兄さんが看病して。
สายุสายุสายุ เอาละครับก็ ผมได้ทำการฟาร์มของเป็นจำนวนมากเลยฮะ ใน map Inasuma เนาะก็เปิด map หมดละ แต่ว่าจะมีบางส่วนที่ <laughs> ดูสิ มันเปิดไม่ได้ฮะมันต้องทำตรงนี้ของเกาะนี้จะต้องทำ quest ครับ ต้องเอาปืนใหญ่มายิงอะซึ่งผมยังไม่ทำเลย อันนี้ก็ต้องไปฟาร์มของเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ตอนนี้เนื่องจากฟาร์มมันถึงพันหกร้อยเมตรแล้ว โอเค งั้นเราไปกดกาชากันเลยว่าจะได้ซายุไหม เอาอะไรนะ พันสี่ร้อยสี่สิบ กดไป โอเค สี่ดาวออกแน่นอนนะการันตีสี่ดาว แต่ว่าจะได้ซายุไหม ประเด็นโอเค ต่อไป โอ้ ลุ้นมากอะลุ้นมากว่าจะได้ไหม อุ้ย โอ้เดี๋ยวนะ ไม่นะซายุ นั่นแหละ จบ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.